รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวยัยร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ชชุมชนแม่ไปให้บวมาแม่ไปนันออกบ้านแม่ไปเก็บมาส้านใส่สามาขายเก็บมาวาใส่สามาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ วันนี้นะคะมากับคุณอาค่ะพาคุณผู้ชมมาเปิดประตูชุมชนกับชาวไทย,ยวนค่ะกันที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะอาไม่ทราบเลยว่าที่ราชบุรีรู้ว่ามีสิ่งที่เป็นคุณค่ามีประเพณีวิถีชีวิตมากมายลหลายผพันธุ์แต่ไม่รู้ว่ามีหนึ่งชาติพันธุ์ที่เรียกว่าไทยวน,ยวนเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ที่ชุมชนดอนแร่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปชมไปสัมผัสสิ่งที่มีคุณค่าศิลยะทางด้านศิลปะบนอาพรผมมั่นใจครับว่าสวยงามและวันนี้มีทั้งคุณค่าและมูลค่าครับเป็นไทยยวนเขาเรียกโยนกนครมาจากเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่พ่าเขาไปตีเมืองแล้วก็ให้และการที่หนึ่งก็ให้เผาบ้านเผาเมืองแล้วก็ให้อพยพลงมาส่วนหนึ่งก็มาอยู่ที่เชียงใหม่ลำปางแล้วก็มาอยู่ที่สระบุรีแล้วก็ใต้สุดก็มาอยู่ที่ราดบุรีค่ะคือก็ <c oughs> เป็นที่น่าย,ยินดีนะก็ค,คือวัดเนี่ยวัดนน,นองเนี่ยเป็นวัดที่คน เชื้อสายทยวนที่ได้ย้ายทิ่ฐานมาจากาทางภาคเหนือคือทางจีงแสนก็ลงมาเรื่อยๆมาอยู่ที่สระบ,บุรีบ้างหรือมาอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกลาทางภาคเหนือแล้วก็มาลับบุรีก็มีหลายตำบลเช่ตนตำบลแรกของเราเนี่ยวัดนันนองนะแล้วก็มีประชาชนที่เป็นเชื้อสายทะยวนกันเยอะมีความเป็นอยู่เหมือนทางคนภาคเหนือทางจีงแสนทางภาษาพูดภาษาเขียน ในสมัยนั้นแต่ภาษาเขียนก็ตอนนี้ก็ลดลงไปแต่ภาษาพูดก็ยังมีอยู่ภาษาคำเนือาาคำสามเมืองนะคำเหนือสิ่งที่ได้ติดตัวมาจากบรรพบุรุษทุกวันนี้ก็คือการต่อพ้าและก็การทําอาหารสิ่งที่เชิดชูหน้าทูตาของของชาวไทยวนแล้วก็ภาษาอู้แต่อู้กับเมืองขนบทํเนียมประเพณีก็จะมีการตักบารขึ้นทาบุญบ้านแล้วก็ ารากวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาที่วัดเนี่ยตั้งแต่สมัยปฏิบติคุณหลวงพ่อองค์เก่าแล้วท่านก็ให้ความสาคัญกับคนชาวบ้านที่มีความเป็นอยู่ร่วมกันมาแล้วก็บวรนะคือบ้านวัดโรงเรียนหรือวัาราชการเนี่ยก็คือท่านก็สนับสนุนในส่วนของด้านการศึกษาแล้วก็แจกทุนทุกปีแล้วก็อาตมาก็ดําเนินการต่อ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพโดยเฉพาะยิ่งศูนย์หัตถกรรมทอผ้าเนี่ยที่มีขึ้นอยู่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่พศ2536ก็เกิดขึ้นจากพระดุคุณหลวงพ่อนในสมัยนั้นท่านอาดีตท,ท่านผู้ว่ามอมราชวงกรุงเทพธวกุลท่านมาขอใช้พื้นที่ทางวัดก็ยินดีนะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนที่บ้านไทโยนเนี่ยบ้านตำบลดอนแร่ที่วัดนนองเนี่ยได้มีอาชีพแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ ผาของเราก็ค <łość> ือเป็นหมู่บ้านศิน5ห้าก็คือบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยเขาจะมารวมกันมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยวัดเนี่ยเป็นศูนย์รวมเนี่ยอย่างเช่นตลาดเนี่ยก็ริเริ่มมาจากบ้านวัดโรงเรียนเรามาลงแรงลงร่วมกันทํา เป็นเวลานานกว่า200ปีค่ะที่บรรพบุรุษชาวไทย,ยวนจากเมืองเชียงแสนนำมรดกทางภูมิปัญญาที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเข้ามาลงหลักปักฐานกันที่จังหวัดราชบุรี แม้บางช่วงเวลาค่ะมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทย,ยวนเมืองเชียงแสนจะเคยรุ่งเรืองแต่ก็มีเสื่อมถอยไปตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเชกเช่นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์อื่นๆค่ะมรดกทางภูมิปัญญาของชาวไทย,ยวนเมืองเชียงแสนที่วันนี้กลายเป็นหนึ่งในต้นทุนสําคัญและเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นของชุมชนวัดนาหนองตําบลดอนแร่อาเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ช่วงที่สองต้นทุนชุมชนคุณผู้ชมคะแลวตอนนี้ไม้ก็อยู่ในศูนย์หัตถกรรมะค่ะซึ่งตรงนี้นะคะอย่างที่เห็นข้างหน้าเลยก็จะเป็นจุดที่ผลิตสินทอมือนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณพี่ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ค,ค,คุณพี่แนะนําให้คุณผู้ชมรู้จักดีกหมค่ะชื่อนิพามณีจันทร์ค่ะ พี่นิ้พานะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องถามเริ่มทำตั้งแต่อยู่เท่าไหร่นะคะทำก็อายุประมาณเกือบยี่สิบอะยี่สิอืมก็ถือว่าหลายปีแล้วคุณย่าเนี่ยเขาก็าให้ท่องจำท่องจำใช่ก็คือสมมุติว่าลายเนี่ยลายที่หนึ่งเนี่ยขึ้นหนึ่งยกหนึ่งเว้นสามเว้นสองยกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เดียเ๋ยวนี้มันมีคมไง เป็นกราฟออกมาเนกี่ยมันจะเป็นกราฟออกมาแบบนี้ค่ะมันก็จะง่ายไงอันนี้ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนีนะคะกราฟอย่างที่พี่นิพาบอกอ่าอันนี้ก็คือกราฟเอาไว้ดูขั้นตอนกันแต่ก่อนจะใช้ท่องจำา่ะจำทยท่องจำเอาใช่ยิงตะท่องจำนานไหมคะกว่าจะโอ้่าจะเป็นนี่นานอ่ะนานอและอย่างนี้แสดงว่าแรกๆที่ทำอ่ะก็ความผิดพลาดเยอะใช่ไหมเยอะ แล้วตอนทําตอนนั้นมีความแบบท้อบ้างไหมคะว่าไม่อยากทาแล้วก็ท้อมกีก็คือฝัดจะเสร็จผืนหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลานานแต่ก่อนเนะี่ยทำมันไม่ได้มีไปขายที่ไหนหรือว่าไม่มีไรายได้เราทำเอ,เอาไว้ใช้เองเนี่ยเสร็จเมื่อไร่ก็ได้ค่ะก็คือเราไม่ได้นั่งทําทั้งวันเราก็ต้องมีงานอื่นส่วนใหญ่เราก็จะไปทํางานอื่นเสร็จเสร็จแล้วเราก็มานั่งทํา คุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือสเสน่ห์ของคนสมัยก่อนที่ต่างจากปัจจุบันที่จริงๆแล้วในยุคนี้ก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าเราจะไม่รู้เลยว่าในสมัยก่อนความคิดจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไม่สงสัยอย่างหนึง่งไม่เห็นพี่ถือไอ้แท่งๆอันนี้นานลคะค่ะน,นี่คืออะไรเออไอ้นี่คือขนเม่นขนนอันนี้แหลนะก็คืออาวุธที่เราจะจกลายแต่ะละลายนี่นะคะ,อะเอาไว้จกลายนี่นี่นี่เป็นขนเม่นจริงๆใช่ไหมคะทำไมต้องใช้ขนเม่นด้วยคะไม่ได้ใช้ ม,มันปกติไม่ได้มันมีความนุ่มแล้วมันก็ไม่เกี่ยวเส้นได้<อ>เพราะขนเม่นเนี่ยมันจะมันจะไม่มีอะไรอ่ะมันจะนุ่มมันเป็นเนียนเงียนใช่ค่ะที่นี่มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะคะห้คน50บคนอโอ้อันนี้พี่เป็นเจนที่เท่าไหร่คะเนี่ย เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วรุ่นที่เจรุ่นที่7และอย่างปัจจุบันนี้น้องๆคนที่อายุน้อยที่สุดอะคะอยู่อยู่ที่เท่าะมันเท่าไหร่อายุน้อยที่สุดก็คือก็จะประมาณ1ิกว่าขวบสิบกว่าขวบสมาชิกที่ทำไพ่นะคะใช่เริ่มเริ่มก็คืออันนี้เพราะว่าสมาชิกเนี่ยที่จะมาทำตรงนี้ได้เดี๋ยวนี้เขามีหลักสูตรที่โรงเรียนเป็นหลักสูตรหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ ก็คือเป็นการสอนเข้าไปในหลักสูตรของโรงเรียนที่นี่ซึ่งมีแต่ที่นี่ใช่ไหมคะอ๋อก็แปลว่าแต่เราอันนี้มาถามก็ไม่ได้บังคับเขาหรือแล้วแต่น้องบางคนที่จะอันนี้ <ใจ S 2> มันก็เป็นวิชาเหมือนวิชาการงานะ่ะสมัยก่อนที่เรา <c oughs> เรียน,นเป็นวิชาการงานะ่ะ <c oughs> แล้วเขาเอาวิชาเนี้เข้าไปใส่ทําให้เด็กเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าของผ้าเนี่ย ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กๆให้ความสนใจนะคะด้วยวัยของเขาแล้วก็สนใจเขาก็มีของมาจําหน่ายนะแต่ว่าเด็กๆเขาจะไม่ทอผืนใหญ่ขนาดนี้เขาจะทอผืนแค่นี้นเาๆแค่นี้ผืนเล็กๆก็ใช้เครื่องนี้เหมือนกันใช่ใช้เครื่องนี้แล้วเขาก็จะทําเป็นผ้าสบายบ้างแล้วก็ผ้าคาดผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอย น่ารักไม่ก็เพิ่งเคยอันนี้ที่น่าจะเป็นที่แรกนะคะที่เห็นว่ารุ่นที่สืบทอดเนี่ยอายุเพียงสิบขวบเท่าน,นั้นเองโอ้โ <c oughs> oh, คุณผู้ชมคะฟังอันนี้แล้วก็ค่อนข้างชื่นใจเลยค่ะเพราะว่าถือว่าที่นี่นะคะก็เพิ่มหลักสูตรให้กับเด็กๆเ,เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สามารถสืบสารต่อยอดของวัฒนธรรมของชาวไทยยุนได้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นผ้าของชาวไทยยวนนะคะและอย่างเงี้ยคะ่ะผ้าลายข้างหลังตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างเอาผ้าที่เป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยคะ่ะให้คุณพี่แนะนำได้เลยค่ะที่นี่นะคะอย่างงี้เขาเรียกสิ้นซิ่วสิ้นซิ่วค่ะไอนี้เขาเรียกสิ้นตาหมูสิ้นตาหมูสองนี่แตกต่างกันยังไงคะก็อันนี้ก็จะเริ่มมีลายแต่อันนี้เป็นสิ้นซิ่วเขาใช้ได้สองเส้น สองสีมาผสมกันแล้วก็ทอมันก็จะเป็นลายนิดๆค่ะส่วนพื้นนี้อันนี้เขาเรียกจกใหญ่จะเป็นหยกทั้งตัวในเนี้ยจะรวมลายอย่างน้อยก็ประมาณเกือบ30ลายอยู่ในนี้นะฮะค่ะอย่างนี้แสดงว่า6เดือนแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาใช่ไหมคะพี่ก็ประมาณเท่าไหร่อ่0 0ื่0 0่ อย่างไรประยุกต์นี้จะอยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่คะอย่างนี้แค่หนึ่งพันเองค่ะนี่หนึ่งพันาทค่ะราคากรุ๊ปกลิตค่ะแต่ต้องได้เห็นว่านอกจากจะเป็นผ้าที่เป็นขายเป็นเป็นเมตรเป็นหลาแล้วก็มีการประยุกต์มีการดัดแปลงที่เป็นกระเป๋ามีเป็นชุดด้วยใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะในอดีตการทอผ้าเพื่อใช้นุ่งหม่มสะท้อนเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกลุ่มชน ภูมิปัญญาการทอผ้าจกของชาวไทยยวนเมืองเชียงแสนช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากช่วงที่3ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง การต่อพ้าเป็นเป็นภูมิปัญญาของฮาตีที่ได้ซืบทอดกันมาทุกวันนี้ก็จะภูมิใจมากเกี่ยวกับการต่อพ้าเพราะว่าบุคคลข้างนอกตีปืนหันตึนก็จะได้รู้ว่าประเพณีของชาวตทยวนมีการต่อผ้าลวดลายก็จะมาจากโบราณทั้งหมดพี่ปูขาอยากให้พี่ปูแนะนำผ้าลายผ้าแต่ละชนิดหน่อยค่ะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง ค่าแต่และชนิดนนจะมีชื่อของเขาโดยเฉพาะนะคะลวดลายก็จะมีลายเสียลายหักว่าลายเสียลายเสียก็เหมือนหุบบ้านลายหักก็เหมือนกับทอทอไปแล้วก็จะเป็นลายหักขึ้นมาลายดอกแก้วก็จะเหมือนดอกแก้วลายดอกจันทร์ก็จะเป็นเป็นเหมือนดอกจันทร์จะมีความหมายรวดลาย มีลดลายหลายลายแต่จะบมีลายลายไหม่ขึ้นมาเลยจะมีโบราณทั้งหมดลดลายพวกเนี้ยปูญย่าตายายได้สอนให้ลูกหลานต่อจนถึงทุกวันนี้แต่สีนี้ยังเหมือนแบบอนุรักษ์ไว้ว่าจะเป็นสีแดงเขียวดําสวยงามแล้วพอจะบอกได้ไหมครับว่าอันไหนเป็นลายดั้งเดิมนะครับลายดั้งเดิมทั้งหมดเลยค่ะทุกชิ้นจะเป็นลายดั้งเดิมทั้งหมดจะไม่มีลายใหม่เข้ามาเลย นี่คือสืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายายก็คือลายพวกนี้ทั้งหมดเลยแต่คุมด้วยสีซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์คือดําเขียวแดงถ้าสีเปลี่ยนไปทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับลูกค้าต้องการว่าอยากเป็นลายอยากสีอะไรค่ะเพราะตอนที่มายใส่ผ้าเนี่ยครั้งแรกไมาถามว่าเป็นมายคิดว่าเป็นผ้าแต่ละชิ้นแล้วมาตัดเย็บการเปล่าค่ะจริงๆก็คือทอทั้งผืนจบด้วยขนเม่นทั้งหมดโอ้โห มาจากภูมิปัญญาโดยแท้นี่นะครับนี่ถึงพยายามจะพาท่านผู้ชมไปเห็นถึงคุณค่าวิถีไทยนะทุกวันเนี่ยทำให้าชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมาคลึ้นจากการจากการตีเห่าอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทายยนเอาไว้แรกๆมี150คนตอนนี้เหลือประมาณ100ก่กว่าคนทางกลุ่มเขาก็จะได้จัดเป็นการปั่นหุ้นให้ชาวบ้าน จจกกำไรหนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยเขาจะแบง่งทั้งแวบ้านอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์กกำไรจากผลกำไรแบ่งทั้งชาวบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกลุ่มจะมีประมาณล้านต่อปีต่อปีนะล้านสองเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวครอบครัวจะได้อยู่ร่วมกันพ่อแม่ลูกไม่ต้องไปหางานทำตีอื่น ก็เสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดทยวนที่เป็นตลาดาสินค้าของคนในชุมชนมีอาหารมีผ้ามีสิ่งของต่างๆนะตลาดไทยวนซึ่งจะอยู่ต่างนอกเดี๋ยวจะพาไปชมเป็นสินค้าของชาวบ้านที่เขาจะจะนำมามาขายที่ตลาดชุมชนก็จะทำให้พ้าเขาขายดีมากขึ้น คุณผู้ชมคะแล้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตาลาดชาวไทย,ยวนค่ะอันนี้มันไม่ได้กลัวน,นะคะที่นี่เขาเรียกชาวตาลาดจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ่ะแต่ว่าวันนี้มีตลาด2ข้างทางเดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่าค่ะมาที่ร้านแรกเลยแม่ค่ะสงสัยข้อแรกทําไมที่นี่ต้องเรียกว่าตาลาดด้วยก็เป็นภาษาไทย,ยวนเป็นภาษาเหนือภาษาเหนือ ปาาเหนือนี่ก็จะต้องอู้ค่ะว่าตาลาดคนนี้คุณแม่ขายอะไรอะคะอ๋อขายผักปอดสารอันนี้จะเป็นทัวทว่ักยาวอันนี้เป็นผักสลัดแล้วอันนี้เป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมคะอาชีพเสริมอาชีพเสริมค่ะแล้วอาชีพหลักคือทำนาทำนาแล้วมีอะไรอีกไหมคะหอผ้าหูทอผ้าด้วยก็คือทำทั้ง3มอย่างเลยมาที่ร้านถัดไปค่ะร้านนี้ชื่อร้านนาฮักอันนี้ขายทิน อะไรบ้างเอ่ยอันนี้เป็นชุดไทยยวนค่ะชุดไทยยวนเปิดห้องชุดแลบแดงไข่เสื้อผ้าตีแปะสภาพผ้าธรรมดาผ้าขมา้าผ้าขม้าบ้านเราเรียกว่าผ้าหัวแล้วก็ผ้าถุงผ้าทอมือที่มีในชุมชน,นะคะ่ะเราก็มาแปลงสภาพให้ให้เขาเรียกแปงโฉมร้านจริงๆแล้วอะ่ะเป็นร้านบ้านสวนไม้หอมที่อยู่ใกล้ๆกับ ชุมชนเนี่ยแหละค่ะที่บ้านทําขนมไทยก็เลยอยากเอามาวางขายที่นี่ให้คนทั่วไปได้กินด้วย <c oughs> ก็ที่ทําอยู่ประจํานี่ก็คือมีขนมต้มขนมทั่วแปดขนมชั้นขนมกล้วยขนมฟักทองขนมมันม่วงที่ทําขายอยู่ประจําห้านมระดกยวนซึ่งห้านเนี้ยจะขายภูมิปัญญาของชาวไทยวน ซึ่งจะเป็นพ้าตินจกวันธรรมดาจะขายอยู่ที่คุ้มในวัดแล้วก็วันเสาร์ทีต์ต้องมาจวยตีแต่ราดขายของตรงนี้ภูมิปัญญาของเขาก็จะเป็นผ้าซิ้นผ้าสีรุ่งผ้าสีรุ่งนี่จะอยู่ในราคาพันก่าบาทซึ่งมีการพื้นนะเป็นฟ้ายแล้วก็จกลายด้วยไหมราคาก็จะอยู่ที่การทอผ้าลายยากมากก็ จบทั้งตัวก็สี่หมื่นห้าสี่หมื่นแปดแะก็ธรรมดาพันกว่าบาทฮานสะเทือนคือขายส้มตำนะคะก็เวลาตำมันต้องสะเทือนนะคะถ้าไม่สะเทือนมันก็จะคือมีส้มตำมีข้าวเหนียวมีไก่ย,ย่างมีลาบมีน้ำตกมีตับหวานพวกนี้ค่ะที่นี่สะอาดอาหารนะคะเป็นกันเองเชิญชวนนะคะ ส่วนใหญ่จะขายผลไม้พื้นบ้านก็จะมีถ้าเป็นน้าก็มีจะมีมะม่วงมะเป้าแล้วก็ชมพู่มะละกอสับป,ปะรดก็ร้านหนูจะมีกาแฟ,โ,ฟโบราณมีชาชานมชาเขียวอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีน้ำโซดามีน้ำปัน่นอย่าลืมแวะมาชาน้ำร้านกาแฟตัวออค่ะแล้วร้านวัฒนามเมนี่ยงงํำค่ะนเนี่ยเนี้ยใบเนี้ยก็เอาแต่ ที่บ้านแถวบ้านนะคิดเองทําเองมาตั้ง40บาทค่ะเชิญมาเที่ยวตลาดนะคะมันทีเมี่ยงกล้วยทอดเนี่ยคะ่ะท่านนี่ก็ขายของแบบมูงพื้นบ้านทํานากระปูกไว้พอเหลือจะเขาก็จะปลูกหน้านานี่จะปลูกมาอย่างไว,ว้แถวคนะแล้วเขาก็เก็บมาขายถุงนึงนี่30บาทสวัสดีค่ะชื่อร้านตกหลุมฮักนะคะขายขนมครกแล้วก็บ้าบินนะคะ เชิญท่านผู้ชมที่ที่ได้ได้ได้ไดดูรายการนี้ถ้าเกิดน,นี้แล้วแวะเอลมาเอลมาดูที่ตาลาดไทยยวนวัดนานองตำบลดอนแลกอำเภอเมืองจังหวัดราดชบ,บุรีค่ะคุณผ,ผู้ชมคะไม่กินไม่อิ่มเลยค่ะอุ๊ยอันนี้อะไรคะเนี่ยแตกใจจงังแต่ว่า มีคนเดียวไม่หมดราคาเดี๋ยวอันนี้นะคะไม่จะเอาไปแบ่งกับคุณอาค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมจากชุมชนเล็กๆนะคะที่อยู่ใกล้กรทมไม่ไกลเลยแค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่สุดสัปดาห์ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็สามารถมาที่นี่นะคะเพราะว่านอกจากจะมีของกินอร่อยๆแล้วยังมีสถาปัตยกรรมแล้วก็ผ้าพื้นเมืองคะ่ะที่เราได้ศึกษาอีกอยังไงก็อย่าลืมมาที่นี่กันนะคะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชนก่อนจากการในสัปดาห์นี้ค่ะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนเพื่อโปรโมทสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนของตนเองให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจและอยากจะอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาของชุมชนไทยด้วยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ของของชาวตะบนนเร่ตีหัวมขายกันอยู่ที่นี่จะเป็นศูนย์จำหน่ายคนมาดูงานก็จะจะมาที่ศูนย์นี่มาชมศูนย์หัตถกรรมขอผ้าวัดนนองซึ่งเป็นศูนย์ที่จำหน่ายสินค้าผ้าทอผักขมาม้าหรือว่าสินค้าต่างๆของคนในชุมชนโดยเปิดทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดทยวนที่เป็นตลาดาสินค้าของคนในชุมชน มีอาหารมีผ้ามีสิ่งของต่างๆนะตลาดไทยยวนของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็มีรอยพระพุทธบาทเราก็มีประเพณีตักบาตรข้าวต้มมัดแล้วก็ในตลาดเราก็ยังมีอาหารแล้วก็มีอของฝากติดไม้ติดมือแล้วก็มีผ้าจกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีค่ะในฐานะที่เป็น ตาลาดไทย,ยวนก็ขอเชิญชวนปีน้องทั้งหลายที่อยากนมาแอลขอขึ้นมาแอลมาช่วยตาลาไทย,ยวนวัดนันนองตัวนี่แมาแอลได้ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะอ๋อทีนี้หรอทีนี้ก็จะมีคือว่าบรรยากาศดีผลมีพักที่ปอสารพิษแล้วก็บ่ต้องไปไก่ค่ะแถวนี้มีเขามีท้องนาแล้วก็มีดอกไม้สวยๆทอผ้าติงโจกแล้วก็ผ้าซิ้นไทย,ยวนนะคะ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างค่ะอยากให้มาค่ะเพราะว่าถ้ามาเยอะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแต่ละร้านเนี่ยจะมีฝีมือในการทำแต่ละอย่างอร่อยค่ะก็ขอเชิญมาเที่ยวได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะเราจะเปิด10โมงถึง6โมงเย็นค่ะ หนึ่งสถานที่ที่ไม่ประท mm ับใจค่ะเพราะอย่างแรกที่มาเลยเราได้ไปชมวัดสถาปัตยกรรมของวัดที่ที่นี่อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆ mm hmm. เข้าไปข้างในเนี่ยอยากจะบอกว่าร่มเย็นจ, ommes, mm hmm. จิตใจมากๆ mm. แล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆได้เจอชุมชนแล้วก็ได้รู้จักประวัติความเป็นมาของชาวบ้านไทโย mm hmm. นด้วยอยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะใครที่อยากจะแบบหาสถานที่ใกล้ๆที่มาเที่ยวกรุงเทพใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยจะบอกว่าไมคขอแนะนําที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยค่ะมาที่นี่วันนี้ คุณค่าในชุมชนแห่งนี้จังหวัดราชบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพครับท่านจะได้เห็นถึงสิ่งที่มีคุณค่าสุนทรียะว่าผู้คนดินแดนแห่งนี้เรามีอารยธรรมท่านจะเห็นศิลปะภาษาวิธีคิดภาษาพูดหรือแม้แต่แววตาในการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐทำให้สิ่งที่เป็นอภร์ใช้ในวิถีชีวิตมีมูลค่า นี่คือดินดานที่เปี่ยมด้วยอารยธรรมทั้งคุณค่าและมีมูลค่ามหาศาลสัปดาห์หน้านะคะมายกับคุณอาจ,จะพาคุณผู้ชมไปท่องชุมชนกันที่ไหนก็ต้องติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม